แรกๆที่ตั้งบริษัทเราก็มีพนักงานประมาณสักไม่ถึง สิบ คนนะครับ แล้วก็ไปเช่า Co-working Space ทำงานอยู่ประมาณสัก สี่ห้า เดือน แล้วก็ก่อนย้ายมาที่ตึก Pearl Bangkok บริษัทก็ได้โตมาเรื่อยๆ ตอนที่เริ่มคิดจะสร้างดาวเทียมนะครับ เราก็ได้เริ่มมีโรงงานของบริษัทเองนะครับ เริ่มจาก Factory ศูนย์ ซึ่งเน้นทางด้านพวก 3D Printing ทางด้านพวกพลาสติก แล้วก็ Metal เพื่อจะผลิตชิ้นส่วนของตัวดาวเทียม แล้วก็ Factory หนึ่ง ที่วิจัยพัฒนาทางด้านดาวเทียมดวงเล็กในวงโคจรต่ำหรือ Low Earth Orbit แล้วก็วิจัยพัฒนาทางด้าน Solid State Lithium Ion Battery นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของตัวดาวเทียมที่จะเอามาใช้ในตัวดาวเทียม และก็อุตสาหกรรมในพื้นโลก แล้วเราก็มีโรงงาน Factory สอง นะครับที่ มีแผนที่จะพัฒนาชิ้นส่วนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ หลังจากที่เรามี Headquarter ที่ Pearl แล้วสามโรงงานแล้วนะครับ เราก็ก็พยายามที่จะมี partner คือหา partner กับบริษัทต่างๆ รวมถึงทั้ง Airbus ทั้ง Jidda แล้วก็ OneWeb แล้วก็เราพยายามที่จะ supply อุปกรณ์ให้ลูกค้าต่างๆ โดยที่พยายามคุยกับลูกค้าหลากหลาย เพื่อจะหา requirement ของตัว Satellite นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ เพื่อเพื่อจะได้มาพัฒนา Product ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า บริษัทก็ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆ ทางด้าน เอ ไอ ที่คิดว่าเกี่ยวข้องทางด้านอวกาศนะครับ พยายามดูเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อที่จะเอามาใช้สำหรับทางด้านดาวเทียมและอวกาศมากขึ้นในอนาคตครับ ก็จริงๆ บริษัท mu Space ตั้งมาก็ช่วงแรกก็จะทำให้บริการทางด้านดาวเทียม ตั้งแต่แรกเป็นดาวเทียมวงโคจรค้างฟ้านะครับหรือ จี โอ Satellite แต่พอเนื่องจากเทคโนโลยีทางด้านดาวเทียมอวกาศพัฒนาเร็วมาก บริษัทก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายที่จะมาทำทางด้านเรื่องดาวเทียมในวงโคจรต่ำโดยที่คิดถึงการสร้างดาวเทียมและชิ้นส่วนดาวเทียมเองในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง เป็นอุตสาหกรรมที่ประเทศไทยอาจจะเกิดขึ้นได้น้อย เกิดขึ้นได้ยาก ซึ่งถ้าเราถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะเป็นหนึ่งใน ecosystem ของอุตสาหกรรมอวกาศ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้ให้กับประเทศได้ค่อนข้างจะเยอะ ในปัจจุบันเราก็ได้พัฒนามาถึงเป็น partner ของ OneWeb เป็นดาวเทียมวงโคจรต่ำที่สูงจากพื้นโลกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร มีจำนวนดาวเทียม หกร้อยสี่สิบแปด ดวง ที่มีจุดเด่นก็คือเรื่อง High Speed Internet นะครับ Low Latency แล้วก็ Global Coverage คาดว่าจะเริ่มทดสอบบริการและให้บริการได้ภายในไตรมาส สี่ ปีนี้ครับ ความท้าทายในอุตสาหกรรมดาวเทียมอวกาศเนี่ย มันอยู่ที่ว่ามันเป็น อุตสาหกรรมที่ต้องใช้ความรู้ทางด้านไฮเทคเยอะนะครับ ฉะนั้นบริษัทสตาร์ทอัพที่จะมาทำตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเรียกว่า work hard แล้วก็ study hard เพื่อที่จะเอา knowledge ความรู้ตรงนี้มาพัฒนา product and service อันที่สองก็คือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องใช้เวลาและต้องใช้เงินในการพัฒนา เพราะมันต้องมีการทดสอบอุปกรณ์ดาวเทียมอยู่ในระดับ ที อาร์ แอล เก้า ซึ่งเป็นสูงสุดซึ่งใช้งานในอวกาศ การที่จะพัฒนา Product นี้แสดงว่าเราต้องส่งดาวเทียมหรืออุปกรณ์นี้ขึ้นไปในอวกาศจริง ครั้งแรกอาจจะ fail ซึ่งอาจจะต้องมีการส่งครั้งที่สองนั่นก็คือเป็นการที่เราต้องใช้เวลาแล้วใช้เงินในการที่จะส่งไปเพื่อทดสอบในอวกาศให้มันเกิดขึ้น ทำงานทางด้านดาวเทียมมาเกือบ สามสิบ ปีนะครับ เราก็มองว่าการที่อยู่ในส่วนที่เป็นวิจัยพัฒนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่ เพราะ ของเดิมอยู่ทางด้าน operation นะครับ ที่ดาวเทียมวงโคจรค้างฟ้าคือ GEO Satellite แต่ของใหม่มันเป็น LEO Satellite ในอุตสาหกรรม LEO มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะรวดเร็วนะครับ ซึ่งมันเหมือนทำให้เราต้องตามตลอดเวลาทำให้รู้สึกว่า มีอะไรใหม่ๆที่เราต้องต้องต้องเรียนรู้ใหม่ๆทุกวัน นะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ ทำให้ชีวิตเราตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเป็นตื่นเต้นตลอดถึงถึงแม้จะอายุค่อนข้างจะเยอะแล้วอะไรเงี้ย บริษัท mu Space เป็นบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทแรกของประเทศไทยที่เน้นทางด้านการวิจัยพัฒนาทางด้านดาวเทียมและอวกาศ และรวมถึงเทคโนโลยีอื่นๆด้วยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมทางด้านดาวเทียมและอวกาศเป็น S-curve ตัวใหม่ของโลกและของประเทศไทยด้วย ซึ่งเรามองว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจที่จะ ทำงานด้วย แล้วก็มองไปถึงอนาคตอันไกล เป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับ เพราะเป็น vision ที่ต้องใช้ความพยายาม ความตั้งใจ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศทางด้านเทคโนโลยี นั้นการที่เราจะพัฒนาอะไรที่ไปถึงเป้าหมายที่คุณเจมส์ได้วางไว้เนี่ย มันต้องใช้ effort ต้องใช้ resource จำนวนมาก แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ปัจจุบันบริษัท mu Space มี license ประกอบกิจการโทรคมนาคมประเภท สาม ซึ่งความหมายก็คือว่าบริษัท mu Space สามารถที่จะสร้างโครงข่ายดาวเทียม และสามารถให้บริการในประเทศได้ OneWeb เป็นบริการดาวเทียมที่ให้บริการแบบ High Speed Low Latency และก็ Global Coverage ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลไฟฟ้าตัดขาดนะครับ สัญญาณมือถือก็โดนตัดขาดด้วยการเอาสัญญาณมือถือดาวเทียมเข้าไปให้บริการก็จะเป็น solution หนึ่งเดียวที่เกิดขึ้นนะครับ